ข้างหน้านี้นะคะก็คือ อาร์ โอ จี Strix GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ การ์ดจอพันดุจาก อาร์ โอ จี ค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะเห็นรีวิวของตัว สามศูนย์แปดศูนย์ กันไปแล้วนะคะ แต่ตัวนี้มันเป็น อาร์ โอ จี Strix เพราะฉะนั้นการออกแบบของเขาเนี่ยจะต้องออกแบบมาไม่เหมือนใคร เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์การออกแบบของเขาใกล้ๆกันหน่อย จากที่เห็นนะคะ ถ้าเราดูตัวที่เป็น Founder Edition เนี่ยมันตัวนี้ก็จะใหญ่กว่านะคะ ความกว้างของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม สล็อตนะ ความยาวของเขานะคะ ถ้าแอบวัดเมื่อกี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เซนนะบวกลบ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะก็เป็น backplate ตัว backplate เนี่ยมันก็จะช่วยในการระบายความร้อน แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับตัวการ์ดจอนะคะ ซึ่งการดีไซน์ออกมาเนี่ยก็จะเป็นมีโลโก้ต่างๆ ลูกเล่นการตัดลายนะคะ ก็ทำออกมาได้แข็งแรงดุดัน แบบที่เห็นเลยค่ะ พัดลมก็เป็นแบบ Axial Fan นะคะ มี สาม ตัวแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ความกว้างของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้า เซนนะคะ ซึ่งมันก็จะแตกต่างจากตัว Founder Edition นะคะ ตัวนี้มันก็จะเป่าเข้าไปอย่างเดียวนะคะ ตัว Founder Edition น่ะทั้งเป่าเข้าแล้วก็ดูดออกมาข้างนอกด้วย ถ้ามองดีๆนะคะ ตัวนี้จะมี heat pipe ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ Backplate ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะทำจากวัสดุที่เป็น stainless steel สามศูนย์สี่ เห็นไหมเขียนตรงนี้ว่า สามศูนย์สี่ นะคะ ซึ่งมันก็จะมีความคงทนกว่ารุ่นอื่นๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมี Display Port สามจุดหนึ่ง สอง สาม เอช ดี เอ็ม ไอ อีก สอง ค่ะ ถ้ามาดูตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันใช้ช่องเสียบ power แปด pin สาม ชุด ซึ่งจะแตกต่างจากตัว NVIDIA ที่เป็น Founder ซึ่งจะเป็นแบบ สิบสอง pin แบบใหม่นะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่เป็นไฟแสงสี อาร์ จี บี ของเขานะคะ ซึ่งสามารถปรับได้ที่ซอฟต์แวร์ Aura Sync นะคะ แล้วก็มีโลโก้ อาร์ โอ จี ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ค่ะ และส่วนที่เป็นตัวการ์ดตรงนี้นะคะ เขาก็ออกแบบมาให้แข็งแรงแน่นหนานะคะ แล้วก็มีน้ำหนักระดับหนึ่งเลย ตรงนี้นะคะ ถ้ามองดีๆจะมีสวิตช์สำหรับปรับโปรไฟล์ได้นะคะ ถ้ามาทาง P เนี่ยก็เป็น performance นะคะ ถ้ามาทาง Q ตรงนี้เลื่อนมาก็จะเป็นความเงียบค่ะ ใช้งานเงียบๆอ่าเดี๋ยวเรามาลองติดตั้งใช้งานกันนะคะ ว่าตอนที่เอามาใช้งานจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟ อาร์ จี บี ก็จะขึ้นแบบนี้นะ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันสามารถปรับได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะต่อจอ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมให้ดูกัน โอเคค่ะ เราก็มาเข้าเกมกันเลยนะคะ เกมนี้มันก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Dirt ห้า นะคะ Dirt ห้า ซึ่งเป็นเกมที่มี Ray Tracing ค่อนข้างสูงนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นเบต้าอยู่ ยังไม่ได้เปิดให้เล่นจริง สีสันความคมชัดเนี่ยมันออกแบบมาสมจริงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ฝ้ายจะ เก็บที่หนึ่งคว้าชัยมาได้หรือเปล่า จากเหตุที่เห็นนะคะ เห็นไหมคะ ตัวรถเนี่ยมันมีความสมจริงนะคะ แสงเงาต่างๆนะ หลังจากเล่นเกมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าตัวนี้เราใช้อะไรบ้างนะคะ ตัว ซี พี ยู เขาก็เป็นนี่เลย Intel ไอ เก้า หนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์ เค นะคะ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ยก็ใช้ อาร์ โอ จี Strix แซด สี่เก้าศูนย์ เอช ค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็น Memory นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ตัวกราฟิกการ์ดนะคะ ที่เราใช้กันอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเราใช้ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะคะ ก็ตรงตามรุ่นที่เราได้รีวิวกันเลยค่ะ เรามาดูผล test สาม ดี Mark Time Spy กันนะคะ ผลรวมทำออกมาได้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ซึ่งก็คะแนนอื่นๆก็ตามนี้เลยนะคะ สำหรับผล test Fire Strike นะคะ ก็ทำออกมาได้ที่ สามหมื่นแปดร้อยหนึ่ง นะคะ กราฟิกอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหกร้อยเก้า นะคะ Physical Score อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบสาม แล้วก็ Combine Score อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ และอยากจะซื้อตัวที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series ทั้งหมดของ อาร์ โอ จี นะคะ เรามีของแถมของแจกและโปรโมชั่นดีๆมาบอกค่ะ เราจะมีความพิเศษทั้งหมด สาม ต่อนะคะ ต่อแรกเนี่ยเมื่อซื้อการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ในรุ่น อาร์ โอ จี Strix หรือว่า TUF รับฟรี Aura Hard Disk สอง เทราไบต์นะคะ หรือว่าซื้อการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ รุ่น อาร์ โอ จี Strix หรือว่า TUF ฟรี Aura Hard Disk หนึ่ง เทราไบต์ค่ะ ทั้ง สามศูนย์เก้าศูนย์ สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย จะสามารถแลกเกม Call of Duty นะคะ Black Ops Cold War Standard Edition ฟรีไปเลยนะคะ หรือว่าจะซื้อการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ในรุ่น อาร์ โอ จี Strix หรือว่า TUF หรือว่า Dual นะคะ ก็สามารถรับฟรี อาร์ โอ จี Strix Arion เอส เอส ดี Enclosure ไปเลยค่ะ ส่วนต่อที่สองเนี่ย เมื่อซื้อการ์ดจอคู่กับเมนบอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ASUS เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ บี ห้าห้าศูนย์ ทุกรุ่น รับฟรีไปเลยค่ะ Seagate FireCuda ห้าร้อย กิก พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะคะ พิเศษต่อที่สามนะคะ เมื่อซื้อการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ หรือ สามศูนย์แปดศูนย์ ในรุ่น อาร์ โอ จี Strix หรือว่า TUF คู่กับ Power Supply นะคะ อาร์ โอ จี Thor หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ รับฟรีบัตรกำนัลมูลค่า สองพัน บาทค่ะ และถ้าซื้อการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ในรุ่น อาร์ โอ จี Strix นะคะ คู่กับ Power Supply Thor แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ รับบัตรกำนัลฟรีมูลค่า หนึ่งพัน ห้าร้อย บาท โอ้ยคุ้มเกินคุ้มพิเศษหลายต่อจริงๆค่ะ